แต่จริงๆมันเดินแซงได้นะแต่เราจะไม่เห็นเส้นอะ เฮียอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียเอ้ยโอ้ยเย็นแม่ อุ้ย <laughs> ตายเฮีย เฮียยากชิบหาย <laughs> ไปดิ วู้ <laughs> เฮ้ยไม่ไปมึงก็ไม่รอดนะ Squidgame Roblox มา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 หา map เล่นก่อน อ่า เดี๋ยวจะลองพิมพ์ดูก่อน ว่ามันมีอะไรน่าเล่นบ้างในในนี้ใน Discover Squidgame ไป หาก่อน มีอะไรน่าเล่นบ้างวะ แต่จริงๆที่เห็นเห็นเขาเล่นกันแบบเยอะๆก็เนี่ยไอ Hexa Game เนี่ย อ่ะไปอ่ะเล่นในไอ้นี้ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าถ้าแพ้ยังไงค่อยเปลี่ยน map เล่นมา เข้า map แล้วเข้าไปในวงสีแดงก่อนมาแล้ว ไปครับนับถอยหลังอยู่สามแปดวิมาเว้ยเข้ามาในเกมแล้วเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว รอรอรอเที่ยนี้มันโคตรฮาดิมานี้เขาก็เรียกประชุม อ่าแล้วก็บอกกฎกติกาอะไรอย่างงี้ ตอนนี้มีผู้เล่นจำนวนห้าสิบหกคน เงินรางวัลอ่ะตอนนี้อ่ะมีร้อยร้อยเหรียญแล้ว ออกไปหนึ่งคนเมื่อกี้เอาออกไปอีกหนึ่งเป็นสองร้อยแล้วไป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 มาเกมแรกเกม A I O U Red Light Green Light อ๋อมีคน มีคนขอเพื่อนมาด้วยอ่ะกดรับไปก่อนไปไปได้ยังอ่ะไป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  Green Light อยู่ แซงโกล่าอ่ะหยุด อ่ามีคนตายแล้วไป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  แซงโกล่าไป ไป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 ต่อไปต่อ แซงโกล่าโอเค ไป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  ไปไปต่อไปต่อไปต่อ อ่าหยุด โอ้มีคนตายไปเยอะเลยว่ะไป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 อันนี้เร็วแซงโกล่า ไปไปไปแซงโกล่า แซงโกล่าไป โอ้ตายไปเยอะเลยว่ะ ไปโจจีลาลาแซงโกล่าโอเคไม่ทัน โจจี อุ้ยรอดเว้ยเย่ อู้ เขาจะใช้แล้วไปไปไปรอเพื่อนเข้ามากันให้ครบ เอาอันนี้ตายคือเข้าเส้นมาแล้วห้ามออกไปนอกเส้นนะ เออ <laughs> ตายเฉยเลย เฮ้ยเองก็เข้ามาดิอู้เกมต่อไปมันจะได้เริ่มพิมพ์บอกเลย Come on Come on ไป มาครับเตรียมเล่นด่านต่อไปนี่ด่านต่อไปเว้ยด่านแกะน้ำตาลเกมแกะน้ำตาลอันนี้มันจะเลือกมันจะสุ่มเลือกรูปทรงให้ออกเป็นรูปดาวชิบหายแล้วยากด้วยทริคนะครับก็คือว่าให้คนอื่นอ่ะไปก่อนเว้ย เพราะว่าถ้าเราไปก่อนอ่ะเวลาคนอื่นมันกระโดดอ่ะมันจะบังหน้าจอเราโอเคคนอื่นไปก่อนเลยมึงไปกันให้หมด โหแต่ยากด้วยว่ะไม่เอ้ย เทียบมือเปียกหมดแล้วอ่ะ ไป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 รีบไปดิโหเวลามันก็นับอยู่เนี่ยโอ้โห ไปไปไปกันให้หมด แต่จริงๆมันเดินแซงได้นะแต่เราจะไม่เห็นเส้นอ่ะ เฮียอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียเอ้ยโอ้เฮียแม่ <laughs> ตายเฮีย เฮียยากชิบหายมาเอาอีกสักรอบ <laughs> ถ้ารอบนี้ตายนี่เปลี่ยนแมปแล้วไปครับรอบนี้จะเป็นวงกลมเว้ยเป็นยังไงวะ Oh no this is hard เออ แม่งยากเหมือนกันเฮียเดินเป็นวงกลมเลย คือถ้าได้เป็นสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยมันมันน่าจะง่ายที่สุดแหละไปไป เหมือนเดิมคือให้คนอื่นมันไปก่อนโอ้ยเฮียเอ้ยไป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 กันให้หมด กูแบบเดินยากมากเว้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เฮ้ยมึงก็อย่าบังกูดิเออเฮียเอ้ย ไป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  ไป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  โอ้ยเฮียคนตายโคตรเยอะเอ้ยเอ้ยเฮียเอ้ยเฮียเมื่อกี้มันยังไงเนี่ยโอ้ยมันยังไงเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย ไอ้เฮียไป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  ไอ้เฮียเดินเดินเดินอีกหนึ่งนาทีท่าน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  ไอ้เฮีย โอ้ยเฮียมือกูเหงื่อออกหมดแล้ว ไอ้เฮียไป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  โอ้ยเฮียเอ้ยไปไปไปอีกห้าแปดวิแล้วเยันแม่ ไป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  ไอ้เฮียใกล้ถึงแล้วไอ้เฮีย เดี๋ยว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  เย็ดแม่สี่สี่วิละเฮีย เอ้ยเยอะเยอะเวลาเย็ดแม่ โอ้ยโอ้ยเย็ดแม่ ไอ้เฮียไอ้เฮีย เฮ้ย เฮ้ยเฮียควายอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเย็ดแม่ผ่านแล้วเฮีย หัวใจจะวายเฮียเออ เหนื่อยใช่ไหม ไอ้เฮียเอ้ยมามาเกมชักกะเยอะเว้ย ไปไปไป ดึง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  กดกดกดเออไอ้เหี้ยปุ่มแม่งก็แบบไปทั่วจอเลยเว้ยโอ้ยดึงกันไปดึงกันมา โอ้ยเหมือนฝั่งเราเสียเปรียบเว้ยเฮียเอ้ยเอ้ยฝั่งเราแม่งจะแพ้แล้วเฮียเอ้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 ย กินกันไม่ลงเลยเฮียโอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นล่วงแล้วฝั่งนู้นล่วงแล้วโอ้ชนะว่ะ โอ้ย ชนะเว้ยเหลือกี่คนแล้ววะ โอ้เหลือห้าคนแล้วไปไปไปรอเกมถัดไปมาเกมลูกแก้วเว้ย เกมนี้ครับต้องมากับดวงเท่านั้นถึงจะชนะผมบอกเลยเว้ยว่าผมจะแทงขี้เว้ยเพราะว่าเลขขี้อ่ะแม่งคือเลขนำโชคเว้ยของเกมเนี้ยไป โอ้ดีดีไอสัตว์จบเลยเฮียโอ้ เอาไม่เอาไม่เอาไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าอีมาว่ะ ไปแทงเหมือนเดิมแทงขี้ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยเอ้ยสี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมอีได้หนึ่งก็ยังดี คือมันมาแบบมาสลับกันเลยอะแต่ไปลงคู่วะมาเอาไอ้เหี้ยเอ้ยหนึ่งเฉยไปเลยโดนกินไปแค่อันเดียวไปขี้เหมือนเดิมเออออกแต่หนึ่งไปแทงขี้เหมือนเดิม ยังไม่มีใครตายนะครับตอนนี้ลุ้น เออสามว่ะไปขี้เหมือนเดิมเออสามอย่างนี้ให้ได้เรื่อยๆนะเอา ผ่านแล้ว ผ่านโดยที่ไม่มีใครตายไม่มีใครตกรอบเลยรอบนี้โอเคมาเกมนี้สิโหดเกมกระจกเราจะไปคนหลังๆเว้ย ให้พวกแม่งลองไปก่อนเกมนี้แบบจิตวิทยาล้วนๆเว้ย ไปเหลือสองนาทีพวกมึงไปกันก่อนเลย <laughs> ไปดิ วู้ <laughs> เฮ้ยไม่ไปมึงก็ไม่รอดนะ <laughs> ไปดิไปดิไปดิ หนึ่งนาทีสี่สี่แล้วมันต้องมีคนเปิดไอ้เหี้ยนี่เปิดแล้วอ้าวไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยมันรอดได้ไงวะ ไปไปดิไปดิไปดิเออไปอย่างนั้นแหละเอาไม่ไปก็ไม่รอดนะเว้ยเอาไอ้เหี้ยตกไปหนึ่งแล้ว ผู้หญิงตกไปแล้ว โอเค ไป ไปเออผ่านแล้ววู้ สรุปผ่านกันสองคน เออ ลุ้นว่ะ <laughs> ไปไปไป เกมถัดไปนี่อะไรวะ เกมเหี้ยอะไรเนี่ยเกมปลาหมึก อ๋อ This is a simple game โอ้ยผมไม่เคยผ่านมาถึงรอบนี้เลยนะเว้ยทุกคน You will be given a push to use it to knock the other player out of the area อ๋อ If you touch the light color sand you will be อ๋อ ห้ามออก ห้ามออกอันนี้ ห้ามออกไปโดนทราย โอเคมาอุ้ยต่อยแล้ว เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีสู้กันไว้อืมเอาดิ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวดิ เฮ้ยเก็บนิดเดียว เอาดิ เออชนะเว้ย เยี่ย ชนะ You are the winner เว้ย ฉันคือผู้ชนะในเกมนี้ You have defeat all other players เย้ได้ตังค์เว้ยหกพันเหรียญเว้ยวู้ เย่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  ชนะแล้วนะทุกคนวู้ เย่ชนะแล้ว โอเคได้ตังค์มาหกพันแล้วมัน มันทำอะไรได้บ้างวะ ดูดิ อ่า basic crate อ่า อะไรวะ วี ไอ พี แปดร้อย Robux Cash อ่า Special Viewing Area Guest on who view each game โอเค ช่างมัน โอเค รู้แค่ว่าชนะก็พอแล้ว โอเค เยี่ยมไปเลย มามาแถมอีกสัก map อีกสัก map เอานี่เลย Squid Crewmates Among Us ไป มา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  ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงวะ Among Us Squid Crewmate อ่า looking for a new match please look to look for a new server อะไรวะ อ่าอ่าจอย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 ไปไปโอเค มันเล่นไงวะเนี่ย อ๋อ เราได้เป็น crewmate นะครับ โอเค เฮ้ย มันทำดีว่ะ อ่าไม่ไม่เราไม่กดปุ่มก่อน เราเราต้องไปทำ task ใช่ไหม อ่า ไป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  use อ่า destroy เออ ไปไป อืมโอเค อ่า เออ อืม ไป ไป กดกดอืม ต้อง destroy เท่าไหร่วะยี่สิบ ไป ง่ายๆ เอ้า ใครกดไว้บ้าเอ้ย เกือบจะได้แล้วเชียววูเอาพิมพ์สามวูใครไม่มีเสียงตอบรับ จากปลายทางที่คุณเรียก What ใช่ what กดไม่ มึงโหวตใครเนี่ย โอ้ skip โหวตแล้วกัน ไป ผมไม่รู้ว่าใคร ใครที่เป็นฆาตกรนะครับ มันไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ โอ้ เสียเวลาไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย มันทำโคตรดีอะทำแบบเหมือนกับเกม Among Us จริง ๆ เลยอะไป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 โอ้แต่เนี่ยมันภาพมันสวยกว่าไง เป็นสามมิติเลย เออเมื่อกี้ทำไอ้นุ่นค้างไว้อยู่อ่ะ มันจะนับต่อไหมวะ นี้ ห้องอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวไปทำไอ้นุ่นต่อดิ ไปทำไอ้นี่ก่อนนะ อ๋อมันมันค้างไว้เว้ย เหี้ย แอบคอมพิวแล้ว อุ้ยไอเหลืองเป็นไหมวะไอเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าตามกูแบบนั้นสิไอเหี้ยเดี๋ยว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 แม่เย็ดแล้วมึงตามกูมาแล้วไอเหลืองไอเหี้ย เอ้ยเอ้ย reactor meltdown อยู่ อุ้ยแม่เย็ดมึงเป็นฆาตกรปะเนี่ยเย็ดแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเหี้ย โอเค นี่คือจุดรวมพลนะเย็ดแม่ไอเหลืองเป็นไหมวะ เหี้ยเออไปให้พ้นอะตัดไอ้เหี้ยแดงเป็นปะ อุ้ยระแวงหมดแล้วตอนเนี้ยแอบดิ อ่า เรื่องทำโคตรดีอะแบบเนี้ย เหมือนเล่น Among Us จริงๆเลยทุกคน อุ้ยไอ้เหี้ยแดงไอ้สัตว์ Dead Body Report เออต้องถามหาข้อมูลก่อน Info เออ ทำไมไม่มีข้อมูลนะไม่มีใครคุยกันเลยวะ เจอที่ไหนอะ Where Where เจอที่ไหน วูใคร โง่ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเหลืองเป็นเปล่าวะไม่ skip โหวตไปก่อน เพราะเราก็ไม่ชัวร์ โอ้ยเย็ดแม่มันโหวตกูทำไมเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยโง่เอ้ยพวกโง่โอ้โหเหลือตั้งสองคน มันจบแล้วที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทำไอ้นี้ถาดต่อก็ได้ เดี๋ยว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  เออเป็นผีแล้วเดินทะลุได้ ทำไอ้นี้ต่อแล้วไป ต่อไป อ่า เออ โอเคควิก ไว้ ยังไงวะ คอม sabotage โอ้ต้องไปซ่อมไอ้นี้สินะ ยังไง อ่า เดี๋ยวไอ้นี้ไป Dead Body Report กูว่าแพ้จริงๆไอ้พวกโง่ ไปไปไป ทำภารกิจเราต่อ เดี๋ยวจะทำให้เราพลิกเกมชนะมาได้ เดี๋ยวนะ โอ้ยแล้วทำไมมันบั๊กอ่ะ โอเค อ่าเหลือตรงนี้สินะ โหลด โอเค เหลืออะไรต่อเหลือนี้ต่อ ต่อสายไฟ โอเค โหลด จบแพ้ไอ้บ้าเอ้ย โอเคจบค่อยเล่นต่อวันอื่น